การบริการที่มีความงดงามและนุ่มนวลในแบบไทย ผสานกับศาสตร์การบำบัดและดูแลสุขภาพ ที่สืบทอดมาแต่อดีตกาล ทำให้สปาไทยมีเอกลักษณ์และชื่อเสียง จนผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกใฝ่ฝันที่จะเดินทางมาสัมผัสประสบการณ์ของสปาไทย
ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเกาะสมุยเนี่ยเรามีชื่อเสียงในเรื่องของสปามากเลย ก็มีสปาเพื่อสุขภาพเนี่ยผุดขึ้นมามากมายนะคะ จึงได้มีการรับรองมาตรฐานของสปานะคะ ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ได้ร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข และสมาพันธ์สปาของประเทศไทยนะคะ ได้ร่วมกันสร้างมาตรฐานระดับ World Class ขึ้นมา เพื่อจะยกระดับการบริการไปสู่การบริการเหนือความคาดหมาย ซึ่งจะประกอบด้วยมาตรฐาน ห้า ด้านด้วยกันนะคะ ซึ่งมาตรฐาน ห้า ด้านเหล่านี้นะคะ ก็ล้วนแล้วแต่คัดสรรเป็นมาตรฐานที่ยกระดับของการให้บริการไปสู่ความเป็น professional
ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสปาไทย กระทรวงสาธารณสุขจึงได้กำหนด ห้า มาตรฐานขึ้น มาตรฐานด้านบริการ เพื่อให้ผู้ใช้บริการมั่นใจว่าเราใส่ใจในทุกขั้นตอนของการบริการ และกำหนดมาตรฐาน เพื่อให้การบริการสามารถอำนวยประโยชน์สูงสุดให้กับผู้รับบริการ มาตรฐานด้านบุคลากร การพัฒนาทักษะความรู้และความเข้าใจของผู้ให้บริการถือเป็นหัวใจสำคัญหนึ่งของการประกอบธุรกิจสปา มาตรฐานด้านผลิตภัณฑ์เครื่องมือและอุปกรณ์ เพื่อ Spa Thai จะได้คงความมีเอกลักษณ์ การให้ความเอาใจใส่กับคุณภาพของวัตถุดิบที่นำมาใช้ประกอบการให้บริการ จะเสริมให้ Spa Thai คงความนิยมในระดับสากล มาตรฐานด้านการบริหารและการจัดการองค์กร เพื่อให้สถานประกอบการ Spa เพื่อสุขภาพ ตระหนักถึงความสำคัญ และมีระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ตลอดจนเป็นการกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาในสถานประกอบการอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานด้านสถานที่และสิ่งแวดล้อม ความงดงามทางธรรมชาติของประเทศไทย เป็นเสน่ห์ดึงดูดใจผู้มาเยือนครั้งแล้วครั้งเล่า เราจึงสนับสนุนให้ Spa Thai เรียนรู้ที่จะผสมผสานความเป็นธรรมชาติ และดูแลสถานประกอบการและสิ่งแวดล้อม ให้ผู้รับบริการได้รับบริการครบทั้ง ห้า มิติ คือรูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัส